ล่าสุดเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์เหมือน ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะพูดแบบนี้แต่เขาพูด
เขาพูดว่าอะไร
เหมือนกระทบลิเวอร์พูลน่ะเขาบอกว่าคิดว่ายังไงยูไนเต็ดก็คงไม่ได้รอแชมป์นานระดับ30 ปี
อ๋อ 30 ปี
แต่เขาไม่ได้
อ๋อ
แขวะแขวะ
พูดว่า 30ปีเหมือนลิเวอร์พูลนะ
แต่ว่านั่นแหละ
30ปีมันคือลิเวอร์พูลไงแต่ว่าเฮ้ยคนอย่างโซชา
ก็คือลิเวอร์พูลแหละ
ไม่ใช่เป็นคนกันนะกันแหน
อืม
ไม่น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่า
เออไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยหรือ
ความเครียดความกดดันมันทำให้เขาแบบเป็นแบบนี้พี่
ทำไมเขาแบบโค้ชจะไปปากดีเหมือนในมูรินโญ่ทุกคนมัน
ห้ามกันไม่ได้
จริงๆเป็นเอกลักษณ์ผมเคยดูละครเรื่องหนึ่งพระเอกอะ
ไม่มีหรอก
ครับ
เล่นหนังบู๊
อืม
ครับ
แต่จริงๆเขาเป็นคนนุ่มนิ่มมากเขาจะไล่ผู้ร้าย
เออ
เฮ้ยหยุดนะ โอ้โหกูเป็นผู้ร้ายกูกลัวตายเลยเออมันพูดเงี้ยเฮ้ยหยุดนะ
คุณไรโคตรกลัวเลย แล้วพระเอกคนนั้นได้รางวัลตุ๊กตาทองด้วย
และตุ๊กตายางทอง
ไอ้ตุ๊กตาทองเฉยพี่
ใส่เบอร์19
19นี่นั่งสำรองมั้งเนี่ย
อ๋อ ผมชอบเล่นป๊อกเด้ง10 กับ 9ขึ้นบ่อย
โอ้โห19นี่ไม่กลัวใครนะไม่กลัว
ไม่กลัวใครเลย ตองก็ไม่กลัวเพราะเรากินก่อนแล้ว ผม
สวยเดี๋ยวพี่ก็เนี่ยหยิบแถวนี้แหละ
ได้ไง เอาไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่ครับหยิบแถวนี้
โอ้โห
ผมใส่เสื้อกล้ามมา
มึงใส่เสื้อกล้ามมา
ครับ
พี่ตุ้มสมัยนี้ยังมีคนใส่เสื้อกล้ามออกข้างนอกเหรอ
ก็เขาติดมาติดโรงเรียนมาไง
ผมเห็นมีแต่พวกอาแปะที่ไปกินโจ๊กคอยขิงคอยขิงอะไรกวย
คอยขิงคืออะไรครับ
ฮะ
คอยขิง
อ้วนนั่งคอยขิง
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็
เอาแปะยืนไม่ได้เหรอ
ผู้หญิงก็ใส่ชุดนอนออกมากินเช้าๆไงโจ๊กอาแปะก็นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ
เอาแปะเอาโจ๊กใส่ใคร
ไปเหลือบเห็นนมเขาแล้วไม่ยอมลุก
ไม่รู้แปะ
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วกินโจ๊กเสร็จไม่ลุกอ่ะอ้วนนั่งคอยขิงอยู่
โอ้คอยขิงเอาก็ขิงก็อยู่ตรงนี้แปะ
ไม่อ้วนคอยขิง
มันต้องเข้ามาระบายเข้ามาอัดอั้น
ดีใจไง ก็เนี่ย
แฟนลิเวอร์พูลก็อัดอั้น
ที่มาอีก 8,000 เนี่ยตอนแรกนอนไปก่อนแล้วนะ
ใช่
พอขึ้นนำแล้วนอนไม่ไหวแล้วต้องลุ้นแล้วเนี่ย
นี่บางคนก็บอกว่าอ๋อแมนยูเขาเก็บแรงไว้เล่นเกมนี้แหละ
<laughs> คือนำแล้วก็พูดอะไรไม่น่าเกลียดแล้ว ใช่
คือไอ้8นัดที่ผ่านมาคืออ๋อคือเก็บแรงไว้เล่นเกมนี้
แต่ว่าพี่เห็นในโลกโซเชียลแล้วยังไม่แข่งเลยมันเหมือนลิเวอร์พูลชนะไปแล้วอ่ะ
เอาพอด้วยฟอร์มด้วยฟอร์มด้วยฟอร์ม
เนี่ยเขาเล่นกันเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวพอหมดครึ่งหลังอย่ามาบ่นว่า
ตอนที่
ทำไมมึงไม่เล่นอย่างครึ่งแรกวะ
เออ
คือโซชาอย่าทำนะอย่าทำนะ
เออเออ
ชักเริ่ม
มันไม่มีป๊อกบา
ไม่ ตอนแรกยังพูดอยู่เลยป๊อกบาเป็นตัวที่
ถ้าเกิดมีป๊อกบามันเล่น pressing ไม่ได้
ใช่ใช่
อ๋อ
พอบอลหมาเข้ามันก็จะดึงดูดเดาะอยู่นั่นแหละ
กลายเป็นดี
ไม่มีป๊อกบาไปสักคนไงพี่ไม่ได้แต่ว่าคนอื่นเล่นแบบนี้ไง
คือคนอื่นวันนี้มีใครมากจังหวะ
ไม่มีเลย
ไม่มีใครมากจังหวะไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
นอกจากมือที่ว่าแล้วพาไปแต่นอกนั้นไม่มีใครมากจังหวะแต่ถ้าคุณมีบอลบาเขาจะ
ถูกต้อง แม่งของบอล
ดึงก่อนดึงดูดก่อน
ใช่
มีผล
มีผลกับระบบ
ช้าเลย
pressing นะถ้าใคร
แค่คนเดียว
ช้าคนเดียวนะ
ก็ช้าหมดเลย
ใครมีเทคนิคมากอยู่คนเดียวตายหมด
อืม
ล้วนหมด
โดนหมด
เพื่อนเหนื่อยฟรี
เหนื่อยฟรี
คำว่าแดงเดือดในรอบหลายปีเหมือนกันนะ
เออสนุก
คือไม่เห็นเกมที่มันสนุกแบบเนี้ยนะพี่ติ่ง
ครับใช่
ก็แบบ
แต่วันนี้มัน
แต่ว่าตอน1-1เห็นกุยตะโกนนี่ไม่เจ็บคออะไรบ้างเหรอนี่
สู้กันมัน
วันนี้ผมตะโกน
อ้าวไม้บาซิลไปกินเจ็บคอมึงอ่ะอ้าว
ฟรีไปรอบนึงแล้วครึ่งแรกอ่ะ
ไอ้ตะโกนเอาไอ้เราลูกมาเน่นะ
ไอ้ลูกมันได้ตะโกนหูแหกปากดังลั่นเลยนะครับต้องขอไมค์บาซินมาอมนะโทรสนะครับไมค์บาซินโทรสไมค์บาซินโทรสนี่
และ
นะ
อยากกินดีจริงๆบอกตามตรงนะ
นี่อมอยู่เหมือนกัน
ผมซื้อกินอ่ะ
ถ้าคืนน้ำลายแล้วระคายคอเนี่ย
ช่วยเยอะช่วยเยอะ
กองละ12 บาทหรือ15 บาทเนี่ย
คือพี่ตุ้มไปซื้อที่ลพบุรีคือที่ลพบุรีอร่อยกว่าพี่
ไม่อะไรจะพูดมั้งเนี่ย
เอา ก็พี่บอกพี่ต้องไปซื้อลพบุรี
ก็กูอยู่ลพบุรีกูต้องซื้อลพบุรีไหม
ก็
เขาอยู่ลพบุรีได้ไปซื้อในอ่างทองไง
เซเว่นก็มีเซเว่นก็มีร้านขายยาก็มี
ไม่ใช่ ก็ไม่ต้องบอกว่าวันนั้นจัดรายการเสร็จเนี่ย
กูไม่ได้ยืมหยิบไปไง
หาซื้อไม่
ต้องไปซื้อที่ลพบุรี
ลืมหยิบเราไปซื้อที่ลพบุรีก็นึกว่าที่ลพบุรีรสชาติจะดีกว่าที่กรุงเทพ ไม่ใช่นะที่ไหนก็รสชาติเป็นมาตรฐาน
อืม
นะครับ